นโมพุทธายะพระพุทธไพรัตนญยานมณีนบภารตสีสหัสสะสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุโมนาพุทธบูชาธรรมามูชาสังฆบูชาอักกีธานังวารังคันทางสีวาลีจะมหาเทวรังอาหังวันธามิทูระโตอาหังวันธามิธาตุโยอาหัง ังวันทามิสัพพโสอุทธะธรรมะสังฆะปูเชมิ นโมพุทธายะพระพุทธไพรัตนะยานมณีนบพรัติส ah ีสห ah ัสส ah ุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมามูชาสังคบูชาอักขีธางวรังคันทางสีวลีจะมาเทวรังอาหังวันธามิทูระโตอาหังวันธามิธาตุโยอาหัง ังวันธามิสัพพโสุทาธรรมะสังฆาอุเชมิ นโมพุทธายะพระพุทธไยรัตนายานมณีนบพรัตสีสหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมมบูชาสังฆบูชาอักขีธานังวรังคันทังสีวะลีจมหาเทรังอหังวันธามิทูระโตอหังวันธามิธาตุโยอหัง ังวันธามิสัพพโสอุทธะธรรมะสังฆาอเชมิ